อยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยตรงปากคลองนะผมวันนี้จะมาถามเด็กสวนว่าถ้ามาแถวโรงเรียนสวนกุหลาบนะผมมีร้านอะไรแนะนำให้กินบ้างถ้ามาสวนกุหลาบแนะนำร้านอาหารหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับใกล้ๆเซเว่น
มีร้านเดียว
ใช่ครับมีร้านเดียว
ถ้ามาแถวสวนกุหลาบต้องกินอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับ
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 ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับ
ร้านอยู่ตรงไหนครับ
เดินออกจากสวนกุหลาบไปข้ามทางม้าลายเลี้ยวซ้ายไปข้ามพหุรัตน์ไปเจอเลยครับ
มาแถวเนี้ย
ครับ
ต้องกินอะไร
สวีทนะครับหน้าโรงเรียนตรงข้าม
สวีท
ใช่ครับ
มันนานมากนะโอ้หลายปีมาก 20 กว่าปีนะว่าเกินนะเนี่ย
ไม่ค่อยได้กินแถวโรงเรียนเลย
เฮเล็กหมูสามอย่างก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับอร่อยมาก
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนี่ได้ยินมาหลายคนตอบแล้ว
อร่อยมากครับอร่อยมากตรงข้ามเพาะช่างครับ
อินเดียเลยครับแถวพาหุรัตน์อร่อยมาก
แล้วแถวนี้เลยอ่ะ
แถวนี้เหรอก๋วยเตี๋ยวไก่มะระร้านสวีทก็ดี
ผมว่าน่าเป็นก๋วยเตี๋ยวในวัดเรียบครับ
มันก็คำตอบผมอะมันหากินยากแบบว่ามันเปิดในช่วงเวลาที่คนไม่ค่อยพลุกพล่าน
โดดเรียนไปกินเท่านั้น
ร้านเตี๋ยวไก่ตรงข้ามเพาะช่างครับโคตรอร่อยอ่ะ
โคตรอร่อย
กินทุกวันเลย ร้านสวีทครับ มีแบบพวกสเต็กอะไรเงี้ยครับตรงข้ามสวนกุหลาบเลยครับ
อันนี้คือจากความเห็นของเด็กสวนกุหลาบครับผมส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าร้านเป็นยังไง มันจะมีร้านสวีทที่เขาแนะนำมาบางคนนี่อันนี้คือร้านสวีทอยู่นานมาก อันนี้ตั้งแต่สมัยผมเรียนหนังสือนะยังเปิดอยู่เลยนะ เป็นพวกอาหารเช้ามาไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระที่เด็กสวนพูดถึงกันเยอะที่สุดนะครับผม อันนี้อยู่ตรงข้ามกับพอช่างเลยนะผมเดี๋ยวจะมาเข้าไปสั่งกัน ร้านวิเป็นต้มยำ
อ๋อใช่แล้ว
ของผมเป็นแบบว่าน้ำใสเลยปกติเลย
60 บาทให้เนื้อโคตรเยอะเลย
ไอ้ที่นี่คือเกาเหลาเขาบอกว่าน้ำซุปหวานมาก
ลอง
โอ้ยเยอะหวานจริง
อร่อยว่ะอร่อยอร่อย
พี่ลองชิมน้ำซุป
ขออนุญาตครับอร่อยอร่อยมันกลมกล่อมนะ
ร้านเปิด9โมงครึ่งปิดประมาณ6โมงครึ่งทุกวัน
ประมาณ
อันนี้คืออยู่ตรงข้ามกับพอช่างเลยนี่ผมสั่งแบบว่าเกาเหลาไก่มา อันนี้พิเศษนะแบบ
ต้องมาอีกแน่ๆเฮ้ยพิมพ์แล้วพี่วิทย์ต้องมาอีก
เฮ้ยแต่นี้น้ำซุปแม่งอร่อยว่ะถ้ามาก็แนะนำว่าสั่งแบบน้ำใส original หวานเจี๊ยบ